สำหรับคลิปนี้เดี๋ยว Lung-Pho-Or เนี่ย จะพาพวกเรามาดูทุเรียนพื้นเมือง นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วทุเรียนพื้นเมืองเนี่ยเป็น พัฒนามาจากทุเรียน ป่านะครับ ทุเรียนป่า เป็นต้นตระกูลของทุเรียนทั้งหมดทั้งมวลนะทุเรียนพันธุ์สายพันธุ์ต่างๆนะครับ ซึ่ง ก็เป็นพืชที่ขึ้นในเขต ร้อนหรือร้อนชื้นนะแถบเอเชียเนี่ยจะขึ้นเยอะนะโดยเฉพาะ แถวมาเลเซียแถวอินโดนีเซีย นะครับ ซึ่ง ในประเทศไทยเนี่ยก็ขึ้นเยอะนะครับ ขึ้นเยอะในป่าต่างๆนี่จะมีทุเรียนป่า นะครับอ่ะเรามาดูกัน นะครับ ว่าทุเรียนพื้นเมืองต้นตระกูลของทุเรียนพันธุ์เนี่ยที่เอาใกล้ๆกันแล้วกันนะครับ หลังบ้าน Lung-Pho-Or เลยกันไปดูกัน นี่ก็คือ ทุเรียน พื้นเมืองหรือทุเรียนพื้นบ้านนะหรือว่าที่ Lung-Pho-Or เรียกว่าทุเรียนแม่ย่า นะครับที่ย่าพงศรีหรือย่าอิ่ว เรียงชัย แม่ ของ Lung-Pho-Or ให้ อาอ้นหรือบรรษัทเรืองชัยเนี่ย เอาต้นกล้ามาปลูกไว้แล้วก็ไม่ได้เสียบยอดอะไรเลยนะครับ เป็นทุเรียนพื้นเมืองที่ถือว่าเป็นเนื้อ พอรับได้ นะครับเนื้อพอรับได้ กินก็ หวานมันอร่อยนะครับซึ่งต้นตระกูลของพวกนี้ก็มาจากทุเรียน พื้นเมือง จากที่ไหนไม่รู้แหละนะครับ ซึ่งธรรมชาติของทุเรียนพื้นเมืองก็ พัฒนามาจากทุเรียนป่าซึ่งเป็นลูกไม่โตนะ ลูกไม่โต แต่ว่าเมล็ดเยอะเนื้อน้อย แต่ว่าข้อดีของทุเรียนพื้นบ้านนี่ นะครับก็คือ ปริมาณน้ำตาลจะน้อยนะครับแต่ว่ากลิ่นจะฉุนจัดบางต้นบางต้นก็ไม่ฉุน นะครับ นี่ดูทุเรียนต้นนี้นะครับปีนี้ก็ติด พอสมควรพอได้กินนะครับ ติดลูกพอสมควรพอได้กิน ซึ่งก็หล่นแล้วนะครับ สมัย Lung-Pho-Or เด็กๆเนี่ย ก็จะขึ้นเอามาบ่มแล้วเอาไปขายเพราะทุเรียน พวกหมอนทอง พวกนี้ทุเรียนพันธุ์ต่างๆเนี่ย อย่ามีคนปลูกน้อยแต่วัน Lung-Pho-Or เมื่อก่อนจะในสวนก็ ปลูกทุเรียนพื้นเมืองเนี่ยนะครับซึ่ง ข้อดีของทุเรียนพื้นเมืองเนี่ย ก็คือดูแลรักษาไม่ยากนะครับต้นทุนน้อย นะ หรือบางปีนะในบางสวนสมัย Lung-Pho-Or เด็กๆเนี่ยไม่มีต้นทุนเลยนะครับ นะ พอหน้าทุเรียน ฤดูนี้ก็ มีการ ไปเก็บทุเรียนที่หล่นนอนเฝ้าทุเรียนกันสร้างเพิงพักหรือว่าทับ หรือขนำเล็กๆนะครับ เพื่อรอให้ทุเรียนหล่นแล้วก็เอาไปขายเป็นลูก นะครับ ตอนที่สัก30 ปีที่แล้ว นะ ทุเรียน พื้นบ้านเนี่ยเขาขายกันเป็นคู่นะเป็นคู่ นะเอาเชือกผูกที่วิ่นที่ขั้ว นะครับเป็นทุเรียนหล่น คู่ละ10 บาทนะ5 บาท10 บาทเอง นะครับพอมาหลังๆนี่ล่าสุด เห็นพวกแจ้งมาว่าเขามาซื้อกัน นะเป็นกิโลแล้วนะเขาไม่ได้ขายเป็นลูกแล้ว นะก็ชั่งกิโลขายกันแล้ว ลองดูนะครับ ชั่งกิโลขายกันว่าโลตั้ง40 บาทอะไรเนี่ยจริงๆแล้ว เมล็ดเยอะนะครับ เมล็ดมันเยอะ เอามาเหมาะสำหรับเอามา ทำพันธุ์นะครับ <laughs> ไก่พันธุ์ไข่เล็กอ่อนแท้นะพันธุ์แท้ก็ กวนอยู่เรื่อย นะ นี่โดนทุเรียนหล่นลงมาถูกหลังคาทองดำหมุนเนี่ยกระเบื้องเป็นรูอยู่ <laughs> นี่ ทุเรียน มันสุกเต็มที่แล้วหล่นลงมานี่กระเบื้อง นะครับเพราะว่าตรงนี้นอกจากมีต้นลองกองแล้วก็ยัง มีต้นทุเรียนอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งกิ่งนี้เป็นกิ่งที่ ออกลูก แต่วันนี้เนี่ย หลวงพ่อเดินมาเมื่อเช้าเนี่ยจะอยู่บริเวณโคนนี่แหละนะครับตั้งลงมาโคนเนี่ย4-5 ลูกแล้วนะครับ ทุเรียนกำลังหล่น ซึ่ง สามารถที่จะเอาเมล็ดเนี่ยไปเพาะเป็นต้นกล้าแล้วเปลี่ยนยอด นะครับเปลี่ยนยอดเป็นทุเรียน สายพันธุ์ดีๆ ได้นะครับก็นิยมกัน นะซึ่งระบบรากมันจะต้านทาน นะต้านทานดี ซึ่งทุเรียนต้นนี้ก็ เป็นอยู่ตลอดนะครับ สำหรับปีนี้นี่เป็นหนที่2ที่3แล้วนะ นี่ดูนะครับ ซึ่งเป็นทุเรียนพื้นเมือง ทุเรียนแม่ย่า <laughs> ที่หลวงพ่อเรียกนะครับ <laughs> ไม่กล้าอยู่นานนะ เดี๋ยวจะหล่นให้พวกเราได้เห็นหล่นใส่หัวนะก็คิดดูว่าทุเรียนถ้าเป็นหนามขึ้นมาเนี่ย ถ้าหล่นใส่หัวแล้วอะไรจะเกิดขึ้น นะครับ ไม่ตายก็ส่งโรงพยาบาลหามส่งโรงพยาบาลไม่ทัน นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วทุเรียนพื้นบ้านมันก็มีหลายสายพันธุ์อยู่นะครับหลายสวนอยู่ที่มีชื่อเสียงถ้า ของจังหวัดสุราษฎร์นะสุราษฎร์ธานี ใกล้ๆบ้านลุงปอก็ ตอนนี้ที่ทุเรียนบ้าน นะบ้านลุงปอเรียกว่าทุเรียนบ้านจริงๆเป็นทุเรียนพื้นเมืองที่มีชื่อเสียงคนนิยมอยู่ตอนนี้ นะครับ ก็ทุเรียนคลองแสงที่เขื่อนราชประภาแหละนะครับ ที่เขื่อนราชประภานะทุเรียนคลองแสงก็รสชาติอร่อย เขาก็คัดจากต้นที่มีเนื้อเยอะขึ้นมาหน่อย แต่สัญลักษณ์ของทุเรียนบ้านก็คือต้องมีเมล็ด นะครับมีเมล็ด ซึ่ง หลายแห่งโดยเฉพาะ ทุเรียนที่เขานิยมกันก็พวกสาลิกาทองตำตัวพวกนี้นะครับที่ lung-pho รู้จักแถวนี้ แถวภาคใต้ นะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยเป็นทุเรียนที่มีเนื้อ เยอะนะครับมีเนื้อเยอะแต่ลูกไม่โต นะขนาดสัก2 กิโลนี่ถือว่าใหญ่แล้วนะครับ2 กิโลกรัม นะ เนี่ยลูกขนาดนี้นะครับขนาดนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูนะ ทุเรียนพื้นเมืองที่ เมล็ดน้อยกว่านี้นิดหนึ่งนะครับแต่ลูกขนาดเดียวกัน ต้นสาลิกา ครับทุเรียนสาลิกา นี่นะครับ นี่ก็คือทุเรียนสาลิกา ต้น ที่เป็นลูกอยู่หลังบ้านของอาอ้นบรรษักเรืองชัยกับคุณครูรัตวันเรืองชัยน้องชายน้องสะใภ้ของ lung-pho นะครับเดี๋ยวจะพาพวกเราดูถึง ดูต้นนี้ก่อน นี่จากต้นกล้าพื้นเมือง ต้นกล้าที่เพาะด้วยเมล็ดพื้นเมืองแล้วก็เอาออกมาเปลี่ยนยอดแล้วนะครับใช้วิธีฝากข้าม เปลี่ยนยอดเป็นทุเรียนพันธุ์อื่นแล้วเป็นพันธุ์ดีแล้ว นี่ เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนยอดได้ แต่ถ้าว่าเปลี่ยนยอดเป็นทุเรียนพันธุ์เมือง ทุเรียนพื้นเมืองพันธุ์ดี ทำให้เราเนี่ย ลดต้นทุนการผลิตนะเพราะว่าการปลูกทุเรียนเพื่อการค้าสมัยนี้ปลูกพวกหมอนทองพวกก้านยาวพวกนี้ ใช้ต้นทุนสูงนะครับใช้สารเคมีเยอะ นะ ซึ่ง มีการลงทุน ต่างๆเนี่ย พอเสร็จแล้วเนี่ยไม่รู้คุ้มค่าหรือเปล่านะ แต่ว่าหลายส่วนเขาก็ทำเป็นกิจลักษณะก็คุ้มค่าอยู่ แต่ถ้าปลูกทุเรียนพื้นเมืองไว้กินเล่นข้างบ้าน นะไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะครับเอามาปลูกนี่เหมือนกับต้นสาลิกาต้นนี้นะครับสาลิกาต้นนี้นี่เนื้อดีนะครับ เมล็ดไม่เยอะนะบางเมล็ดก็ฝ่อ ได้กินมาหลายปีแล้วนะครับ นี่ก็คือทุเรียนพื้นเมืองเหมือนกัน นะครับ นี่เป็นลูกอยู่ นี่ก็ลูกก็เริ่มหล่นแล้วนะครับ หล่นลงมาให้กินแล้ว ครับ นี่ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นอีกนะครับ แต่ตอนนี้นี่ ยังไม่หล่นนะครับใต้โคนยังไม่หล่นยังไม่เห็น ปีนี้เนื้อดีนะครับสาลิกาต้นนี้นะครับดูลักษณะใบจะเล็กเห็นไหมครับ ทุเรียนพื้นเมืองส่วนใหญ่จะใบจะเล็กยกเว้นแดงอินโดนะครับทุเรียนของอินโดนีเซีย ของแดงอินโดนี่ใบจะใหญ่นะครับ นี่ก็คือสาลิกาที่ออกลูกออกหมากออกผลอยู่ นะ เอาละครับนี่ก็คือทุเรียน พื้นเมืองอีกพันหนึ่งนะครับที่ lung-pho-or ปลูกไว้หลังบ้านเพื่อให้พวกได้เอายอดไปขยายพันธุ์กัน ยังไม่ได้รับผลทีนะครับเพราะต้นยังเล็ก ต้นยังเล็กจากอำเภอกระปงเหมือนกับ เป็นทุเรียนพังงา เหมือนกับ สาลิกาเลยนะครับพันธุ์สาลิกา อันนี้ก็คือทองตำตัวนะครับพันธุ์ทองตำตัวอยู่ที่ตำบลตำตัว นะครับจังหวัดพังงา ซึ่งเคยได้รับรางวัลนะ ชนะ นะครับได้รับ รางวัลชนะอยู่ ซึ่ง lung-pho-or ก็ได้พันธุ์มานะ นี่ลักษณะของทุเรียนพื้นเมืองเหมือนกันเดี๋ยวคอยรอลุ้นผลกันจะอยู่ยังไง นะก็คงจะอีกสัก2 ปี 3 ปีก็ออก นี่คือทองตำตัวนะครับเป็นทุเรียนพื้นเมืองเหมือนกันลูกก็ไม่ได้โต นะครับไม่ได้โต แต่เนื้อดีนะครับถือว่าเป็นทุเรียนเนื้อดีรสชาติอร่อยความหวานเนี่ยจะไม่มากนะครับ ความหวานไม่มาก แล้วก็ไม่มีกลิ่นฉุนด้วยนะครับ ที่เห็นข้างๆก็คือสาลิกาอีกต้นหนึ่งที่ lung-pho-or ปลูก ไว้แต่ยังไม่ได้รับผลที่ต้นนี้นะครับ ไม่ได้ดูแลอะไรเลยนะครับสองต้นนี้ถ้าแล้งเกินไปก็เอาน้ำมาสาดให้มันบ้าง นะ ยาสารเคมีต่างๆแทบจะไม่ได้เลยนะครับแต่สังเกตดูว่า สาลิกาต้นนั้นนะ ที่ปลูกไว้เนี่ย จะมีมังคุด อยู่ข้างอยู่ด้วยเห็นไหมครับต้นมังคุด มังคุดนี่เป็นพืชที่พืชเย็น ทุเรียนเป็นพืชร้อน นะเอามาปลูกไว้เพื่อเอื้อซึ่งกันและกัน นะมังคุดนี่มันมีสารยับยั้งแบคทีเรียอะไรหลายอย่าง ก็มาปลูก ตามสูตรดินน้ำลมไฟนะแล้วก็มีสตอด้วยเห็นไหม นะครับสตอนี่สามารถเพิ่มเป็นพืชตระกูลถั่ว สามารถที่จะเพิ่มไนโตรเจนเพิ่มปุ๋ยในดินได้เขามาปลูกอยู่ใกล้ๆกัน จริงๆแล้วจะต้องมีมัง ลองกองหรือว่าลังสาดจากต้นหนึ่งจึงจะครบสูตรแต่ว่ามีอยู่นะครับอยู่ใกล้ๆกันก็ไม่เป็นไรนะครับนี่ เห็นไหมครับ lung-pho-or ก็ปลูกลังสาดคู่กับสตอแล้วก็มีทุเรียนด้วยนะเป็นทุเรียนพื้นเมืองด้วยเดี๋ยวจะพาไปดูนะพันธุ์โอชี นะโอชีหรือน้ำดำแต่จริงๆแล้วไม่ได้เป็นทุเรียนพื้นเมืองของไทยนะ โอชีน้ำดำนี่เป็นทุเรียนพื้นเมืองของมาเลเซีย ซึ่งอาอ้นเอายอดมาต่อ จริงๆแล้ว lung-pho-or ปลูกวิธีปลูก เพาะต้นกล้า lung-pho-or ไม่ได้ใส่ถุงนะครับ ป้าผอ. ยุพินเนี่ยกินเมล็ดทุเรียนเสร็จแล้วเนี่ย lung-pho-or ก็เก็บมาแล้วก็เอากล้วยมาปลูกแล้วก็ใส่ไว้โคนกล้วยแบบนี้นะครับมันดูเห็นไหม เอามาให้มันขึ้นเอง นะพอเมล็ดทุเรียนพื้นเมืองขึ้นเองเนี่ย นะ ได้ต้นขนาดที่พอจะเปลี่ยนยอดได้ก็เปลี่ยนยอดนี่นะครับเอาอ้นมาเปลี่ยนยอด นี่ก็คือเป็นพันธุ์ พื้นเมืองอีก ลูกไม่ได้โตหรอกแต่เนื้อดี นะโอชีหรือน้ำดำนะ โอชีหรือน้ำดำ ก็ เพิ่งจะ ยังเล็กอยู่นะครับอายุอยู่ไม่นานนะอายุไม่กี่เดือน ก็คงจะต้องรอถ้า Lung-Pho-Or ยัง ขยันหายใจอยู่ก็คงจะได้ ชิมลิ้มรสและทำเป็น คลิปเป็นอะไรให้พวกเราได้ดูกัน นะ นี่ก็คือทุเรียนพื้นเมืองเหมือนกัน นะครับก็คอยลุ้นกันคอยดูกันต่อไปว่าถ้ามันเกิดเป็นหมากเป็นผลขึ้นมาเนี่ย นะจะเป็นยังไงจะทำให้ดูสักคลิปหนึ่ง นี่ก็พื้นเมืองเหมือนกันนะพื้นเมืองกัน อันนี้เพิ่งเอาออกจากรกนะครับเมื่อก่อนนี้รกมากนะเหมือนอยู่ในนรกจริงๆนะใบใหญ่เห็นไหมนะครับทุเรียนพื้นเมืองส่วนใหญ่จะใบเล็ก แต่นี่เป็นทุเรียนพื้นเมืองที่ใบใหญ่ นะก็ Lung-Pho เคยลงหลายคลิปแล้ว นะเป็นทุเรียนแดงอินโดนะทุเรียนที่เนื้อในสีแดง นะครับเนื้อในสีแดง ก็ว่าไปวันนั้นนะ Lung-Pho ก็ไม่เคยกิน นะ นี่เป็นต้นเสียบยอดนะครับเป็นต้นเสียบยอด เป็นทุเรียนแดงอินโด นะใบใหญ่ๆทุเรียนพื้นเมืองนะครับ นี่เป็นทุเรียนพื้นเมืองที่ลูกก็ไม่โตเหมือนกัน แต่ว่าก็บอกว่ารสชาติอร่อย นะเนื้อน้อยเนื้อมากแต่ว่า เมล็ด ไม่มากนะครับ นี่วิธีการก็คือ ตรงนี้บริเวณนี้เมื่อก่อนนี่ จะมีต้นกล้วย ไข่ นะครับ Lung-Pho ก็เอาเมล็ดทุเรียนมาหว่านทั้งกองนั่นแหละนะวิธีการเพาะของ Lung-Pho เสร็จแล้วทุเรียนก็ขึ้นเป็นสิบต้นก็ถอนเอาไว้สักต้นสองต้นนี่ นะครับ พอได้ในเวลาก็มาเปลี่ยนยอดนะครับ นี่เห็นไหม นี่ก็คือยอดเดิมที่ตัด นะ นี่ก็คือยอดใหม่นะครับ ยอดใหม่ นะยอดเป็นของแดงอินโด ครับใบจะโตเห็นไหมครับ ใบโต ทีนี้ มันขึ้นหลายต้นเกินไปนะถอนทิ้งหมดก็เสียดายก็เอามาย่อรวบเป็นสองเห็นไหมครับ รากแก้วจะมีสองนะครับต้นนี้ นี่ เอามารวบจากสองต้นให้เป็นต้นเดียวกัน นะ ทำก็เรียกเสริมรากนะครับเสริมราก นะนี่ก็คือเป็นทุเรียนแดงอินโด นะ แดงอินโด ซึ่งเป็นทุเรียนพื้นเมืองเหมือนกัน นะครับเป็นทุเรียนพื้นเมืองนี่ หลายคนก็อาจจะไม่ชอบนะบอกว่ากลิ่นแรง นะ แต่หลายคนบอกว่าชอบมันไม่หวานจัด แต่ ถ้าคนอยากจะ กินทุเรียนที่ มันจัดหวานจัดต้องเป็นทุเรียน เขาปรับปรุงสายพันธุ์แล้วเช่นหมอนทองก้านยาวชะนีพวก นี่ แล้วก็นี่ต้นหนึ่งที่อาอ้น เห็นพลาสติกไหมครับอาอ้นกำลังเปลี่ยนยอดอยู่ นี่ เอายอดของอาจจะเป็นพวกทองลิงจงอะไรมาเปลี่ยนอยู่ นะครับ นี่ เนี่ยนะครับพอต้นได้ที่นี่ก็เปลี่ยนยอด ที่เห็นก็ยังไม่ได้ตัดยอดอะไรทีนะครับ เป็นที่ใบที่เห็นก็คือ ต้นกล้าพื้นเมือง นะครับต้นกล้าพื้นเมือง นี่เห็นไหม วิธีการเพาะต้นกล้าทุเรียนแบบไม่ลงทุนของ lung-pho นะป้าพอ กินเมล็ดทุเรียนพื้นเมืองเสร็จแล้ว lung-pho ก็เก็บเมล็ดมากองไว้โคนต้นกล้วย นะนี่ก็คือกล้วยไข่นะครับนี่กล้วยไข่ที่ปลูก นะนั่นก็เป็นอีกกอหนึ่งนะครับ ทีนี้ตอนนี้ก็ประมาณปีหนึ่งนะปีจริงๆแล้วเสียบยอดได้แล้วนะครับต้นขนาดนี้เปลี่ยนยอดได้แล้ว แต่อาอ้นยังไม่ว่างมาเปลี่ยน lung-pho ก็ทำได้นะครับ แต่ว่าให้น้องๆก็ทำกันนะครับ นี่ก็คาดว่าตรงนี้เน้นทุเรียนพื้นเมืองเลยนะครับแปลงนี้เพราะนี่คือสภาพของ สวนป่ากินได้เรืองปรัด ที่ lung-pho จะไม่ทำประโยชน์อื่นเลย นะครับจะทำเป็นแหล่งเรียนรู้เอา ไม้ป่าที่ มีลูกกินได้นะมีหมากมีผลที่กินได้ในป่า มาปลูกไว้ในนี้ให้เราได้รู้จักกัน นะได้ศึกษาได้เรียนรู้กัน นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ ทุเรียน ก็ต้องเปลี่ยนยอดให้เป็นทุเรียนพื้นเมืองนะครับจะไม่มีทุเรียนพันธุ์ สายพันธุ์ทุเรียนเพื่อ การค้ามาปะปนเลยนะครับให้เราได้ศึกษาเรียนรู้ทุเรียนพื้นเมืองของแต่ละต้น นะครับ นี่ก็คือ ผลของทุเรียนพื้นเมือง นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นทุเรียนที่หล่นจากต้นนะครับไม่ได้ตัดมาบ่มอะไร นะก็ลักษณะ นะ ก็เป็นแบบนี้นะครับซึ่งต้นนี้ เมล็ดไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเนื้ออร่อย นะหวานมันอร่อย มีปริมาณน้ำตาลน้อยนะครับ แต่ว่าเนื้อน้อยไปสักนิดหนึ่งนะแต่ก็ไม่ถึงกับรับไม่ได้นะครับ ก็กินได้อยู่นะครับ ซึ่งเป็นทุเรียนต้นหลังบ้าน นะทุเรียนแม่ย่าต้นหลังบ้าน ซึ่งจริงๆแล้วถ้าสมัยก่อนก็ตั้งชื่อนะถ้าทุเรียนอายุเยอะต้นนี้ก็อายุ ก็พอสมควรเนื้อก็เลยดีนะครับดูหนามนะครับหนามจะแหลม นะและดูเมล็ดนะที่ป้าผอ. กินเสร็จ นะป้าผอ. ยุพินกินเสร็จแล้วก็ ใส่ถุงไว้นะครับ ใส่ถุงไว้เพื่อให้อาอ้อหรือว่าอาอ้นบรรลุศักดิ์เรืองชัยน้องชาย lung-Pho-Or เอาไป ปลูกในสวนป่ากินได้เรืองปรัชนะครับ ซึ่งเป็นการอนุรักษ์ สวนป่ากินได้เป็นไม้ป่าที่กินได้นะครับนี่เมล็ด เยอะมากนะครับ ซึ่งแต่ละลูกนี่แต่จริงๆแล้วทุเรียนพื้นบ้าน มันก็มีการ ปรับปรุงพันธุ์ของมันเอง นะก็มีหลายต้น ที่มี เนื้อเยอะเมล็ดลีบ แต่ว่า โดยเดิมๆแล้วส่วนใหญ่ทุเรียนพื้นบ้านลูกจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ2 กิโลนี่ถือว่าเต็มที่แล้ว2 กิโลกรัมนี่ นะครับ จริงๆแล้วทุเรียน มันมีหลายโซนอยู่ นะ ที่ตอนนี้ได้รับความนิยมถ้าเป็นทุเรียนพื้นเมืองนี่ ก็ทุเรียนแถวป่าละอูนะ ทุเรียนป่าละอูแถวภาคกลางติดเขตราชบุรีเขตพวกนั้นแหละนะครับ ซึ่งคนก็นิยมอยู่ นะครับ ซึ่ง lung-Pho-Or ก็ไม่เคยได้ชิมนะที่ทุเรียนป่าละอู นะครับ ก็เป็นทุเรียนพื้นเมืองทุเรียนดั้งเดิมเหมือนกัน นะครับ ซึ่งข้อดีของทุเรียนพื้นเมืองก็คือ มันมีปริมาณน้ำตาลน้อย นะ น้อยแต่ก็ถ้ากินเข้าเยอะเข้าไปก็มันก็สะสมในร่างกายเยอะเหมือนกันแต่ว่าทุเรียนทุกประเภทแหละ นะครับ มันจะร้อนนะครับมีไขมันเยอะกินเข้าไปนี่ร่างกายนี่ จะร้อนเพราะว่าเป็นอาหารเขาเรียกว่า ธาตุไฟนะอาหารธาตุไฟถึงร้อน ซึ่ง ก็พาพวกเรามาชมมาดูกัน นะครับว่าทุเรียน พื้นเมือง หน้าตามเป็นยังไง มีหลายสายพันธุ์นะครับทุเรียนพื้นเมืองก็ บางชนิดเนี่ยมีกลิ่นเยอะนะ บ้าน lung-Pho-Or เรียกว่าเหม็นขุงนะก็คือกลิ่นเยอะบางคนนี่ กินเข้าไปนี่ หวานจนขมเลย นะจริงๆแล้วความขมของทุเรียนบางพื้นเมืองบางต้น นะครับที่กลิ่นเยอะ ก็คือหวานจนขมนั่นเองนะครับซึ่งแถบอินโดนีเซียแถบมาเลเซียเนี่ยคนแถบนั้นเขาชอบทุเรียนแบบนั้นมีกลิ่นเยอะแล้วก็ออกขมๆนิดๆเนื้อ นะครับ ถ้าคลิปนี้นะครับ lung-Pho-Or คิดว่า ก็คงจะพาเรามาดู ผลไม้ตามฤดูกาล ทุเรียนซึ่งกำลังได้รับความนิยมอยู่ณปัจจุบันนี้ราคาแพงด้วยเนี่ย ดูต้นตระกูลของทุเรียนกันทุเรียนพื้นเมือง นะซึ่งมาพัฒนามาจากทุเรียนป่าซึ่งตอนนี้ทุเรียนป่าก็ยังมีนะลูกเล็กๆแต่เนื้อไม่ค่อยมี นะ เนื้อไม่ค่อยมีเขานิยมเอามาเป็นต้นตอเพราะมันทนแรงทนเชื้อราได้ดีระบบรากอะไร นะครับก็คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแหละนะครับ ก็ขอให้พวกเราเนี่ยโชคดี โชคดีกันทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือติดตาม YouTube ช่อง Lung-Pho ให้ Lung-Pho ด้วยนะครับสวัสดีครับ